สลูปผ่อน 3,000 จัดให้ครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยของ Mazda 3 ปี 06.07 มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกมาด้วยคู่หนึ่งล้อแม็กเดิมโรงงาน ยาง Kumho ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะครับ สีสันนี่เนียนสุดๆเลยนะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อด้วยนะครับ ส่วนฝาท้ายมาให้เต็มระบบเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ไฟท้ายเนี่ยดูสวยมากเป็น Millennium เซนเซอร์หลังให้ด้วย 2 จุดนะครับ มาดูที่ภายในกัน โอ้โห คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 180,000 กิโลเท่านั้นเอง พวงมาลัย multifunction คอนโซลอยู่ในสมบูรณ์ ไม่มีแตก ไม่มีชำรุดเลยนะครับ จอแสดงผลเป็นสีส้ม ดูสปอร์ตมาก มาพร้อมกับ CD 6 แผ่น built-in เดิมให้จากโรงงาน เกียร์ออโต้ มี shift lock จอดแปะได้ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ เบาะเป็นหนังสีครีมทรงดีไม่มีฉีก ไม่มีขาดเลยนะครับ มาพร้อมกับซันรูฟดูเรียบหรูแบบนี้เลยมาดูห้องเครื่องดีกว่า โอ้โห สวยที่สุดในรุ่นก็ว่าได้นะครับ ดูน็อตฝากระโปรงก็ไม่แกะแก้มซ้ายแก้มขวา ก็ไม่ขยับนะครับ เบ้าโช้คก็เดิมสนิทเลยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติก ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ ดูเนียนตามากเลยนะครับ ดูมอกก็ยังอยู่ด้วยนะครับ มาเปิดราคาเลยดีกว่านะครับ เอาไปที่ 139,000 บาทนะครับ ผ่อน 5 ปีอยู่ที่ 3,470 บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 10,000 โล รับประกันช่วงล่างอีก 6 เดือนนะครับ ยังไม่พอซื้อกันสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเหลือเงินกลับบ้านไปด้วย 50,000 ประมาณนี้